เรื่องราวสุดหลอนประจำค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของนักศึกษามหาวิทยาลัยปีสุดท้าย เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อกัน นักศึกษามหาวิทยาลัยปีสุดท้าย ผู้หลงไหลในเรื่องลี้ลับ และชื่นชอบการพิสูจน์สิ่งเหนือธรรมชาติเขาและเพื่อนสนิทอีกสามคน ได้แก่ปาล์ม สาวเปรี้ยวจี๊ดที่อยากได้รูปถ่ายสวยๆ ลงโซเชียล วิน หนุ่มนักกีผู้ไม่เคยกลัวอะไร และเจน ผู้รอบรู้เรื่องราวอาถรรพ์มักจะรวมตัวกันไปสำรวจสถานที่ร้างต่างๆ เพื่อทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube ของพวกเขา สายเป้าหมายล่าสุดของพวกเขา คือโรงพยาบาลเก่าแก่บนเนินเขา ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว โรงพยาบาลแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องความเฮี้ยน เล่ากันว่าเป็นสถานที่ที่มีคนไข้ตายอย่างทรมานมากมาย ทั้งจากโรคระบาดร้ายแรงและการผ่าตัดที่ผิดพลาด กลิ่นยาและเลือดผสมกับเสียงกรีดร้อง ยังคงเวียนอยู่ในอากาศจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ พวกเขาเลือกไปในคืนวันศุกร์ที่ข้างขึ้น ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงสลัว เป็นใจให้บรรยากาศวังเวงยิ่งขึ้น เมื่อมาถึงทางเข้าโรงพยาบาล ประตูเหล็กบานใหญ่ขึ้นสนิมที่เผยออกเล็กน้อย ส่งเสียงเอียดอาร์ตหน้าขนลุก ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุม จนทางทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในอาคาร ความเย็นยะเยือกก็พุ่งเข้าปะทะ พวกเขารู้สึกเหมือนมีลมหายใจรดต้นคอ ทั้งที่ไม่มีลมพัดเลย แม้แต่น้อย กลิ่นเหม็นอับปนกลิ่นยาเก่าๆ โชยมาแต่จมูก พื้นกระเบื้องสกปรกมีรอยเท้าฝุ่นๆ ทิ้งอยู่ตามทางเดิน เฟอร์นิเจอร์ทางการแพทย์ที่ล้มคว่ำระเนระนาด ดูเหมือนซากโครงกระดูกยักษ์ วินเป็นคนแรกที่เริ่มรู้สึกแปลกๆ เขาได้ยินเสียงคล้ายคนกระซิบอยู่ข้างหูตลอดเวลา แม้จะพยายามเพิกเฉย แต่เสียงนั้นก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนเขารู้สึกปวดหัว เจนหยิบเครื่องบันทึกเสียงออกมา เปิดใช้งานทันที เธอบอกว่า ถ้ามีอะไร เราจะได้รู้ ขณะที่เดินสำรวจไปตามห้องต่างๆ พวกเขาพบห้องฉุกเฉินที่มีเตียงคนไข้เก่าๆ ล้มคว่ำอยู่ มุมหนึ่งมีเก้าอี้รถเข็นที่ล้อหักกองรวมกันอยู่ ปาล์มพยายามจะถ่ายรูป แต่กล้องของเธอกลับขึ้นข้อผิดพลาดตลอดเวลา ทั้งที่แบตเตอรี่เต็ม เมื่อมาถึงห้องผ่าตัด อุณหภูมิในห้องก็ลดลงอย่างรวดเร็วจนทุกคนสัมผัสได้ โต๊ะผ่าตัดเหล็กขึ้นสนิม ตั้งอยู่กลางห้อง ข้างๆมีอุปกรณ์การแพทย์เก่าๆ กระจัดกระจายอยู่บนพื้น เจนรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่รุนแรง เธอหยิบเครื่องวัดอุณหภูมิในอากาศขึ้นมาดู ตัวเลขลดลงอย่างรวดเร็วจาก ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เหลือเพียง สิบ องศาเซลเซียสในพริบตา ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องอันแผ่วเบาก็ดังมาจากมุมห้อง เป็นเสียงที่เศร้าสร้อย และเจ็บปวด ราวกับเสียงของคนที่กำลังจะขาดใจ กันพยายามส่องไฟฉายไปที่มาของเสียง แต่ก็ไม่เห็นอะไร เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงหวีดหวิวที่ดังอยู่ในโสตประสาทของทุกคน ปาล์มเริ่มหน้าซีด เธอกระซิบว่า เรากลับกันเถอะกัน ฉันไม่ไหวแล้ว แต่กันยังคงยืนกรานที่จะสำรวจต่อ เขาอยากได้หลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ พวกเขาตัดสินใจขึ้นไปชั้นสอง ซึ่งเป็นส่วนของห้องพักผู้ป่วยและห้องเก็บศพ บรรยากาศยิ่งทวีความน่าขนลุกมากขึ้นตามลำดับ เสียงกระซิบและเสียงลากของดังแว่วมาเป็นระยะ วินเริ่มมีสีหน้าไม่ดี เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมองมาจากทุกทิศทาง เมื่อถึงทางเดินยาวๆ มืดมืดที่มีห้องพักผู้ป่วย เรียงรายอยู่สองข้างทาง แสงไฟฉายของพวกเขาก็เริ่มกระพริบทีๆ ก่อนจะดับลงทีละดวง ความมืดเข้าปกคลุมจนมองไม่เห็นอะไร นอกจากแสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาเพียงน้อยนิด ในความมืดมิดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่เสียงกระซิบธรรมดา แต่มันคือเสียงของคนจำนวนมากกำลังพร่ำเพ้อคร่ำครวญและหัวเราะปนกันไปมา มันดังวนอยู่ในหูของพวกเขาจนรู้สึกว่ากำลังจะบ้า เจนกรีดร้องออกมา เธอบอกว่า พวกเขามาแล้ว พวกเขาไม่พอใจที่เรามา ทันใดนั้น ประตูห้องพักผู้ป่วยทุกบานก็เริ่มเปิดและปิดเองพร้อมกัน เสียงกระทบกันของบานประตูเก่าๆ ดังลั่นไปทั่วทางเดิน และจากช่องว่างของประตูที่เปิดออกนั้น เงาร่างตะคุ่มๆก็ปรากฏขึ้น มันดูคล้ายรูปร่างของมนุษย์ แต่บิดเบี้ยวและบิดงอในลักษณะที่ผิดธรรมชาติ พวกมันค่อยๆ คลืบคลานออกมาจากห้อง และกำลังตรงมาหาพวกเขา วินผู้ไม่เคยกลัวอะไร ตอนนี้กลับหวาดผวาจนตัวแข็งทื่อ เขาเห็นเงาร่างหนึ่งที่มีแขนขาผิดรูปกำลังเคลื่อนที่มาหาเขาอย่างช้าๆ ส่วนปาล์มถึงกับทรุดลงกับพื้น ร้องให้สะอึกสะอืน กันพยายามดึงสติ เขาหยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาเปิด แต่หน้าจอกลับปรากฏภาพ ใบหน้าที่ซีดเซียว ดวงตากลวงโบ และรอยยิ้มที่น่ากลัว จ้องตรงมาที่เขาจากในจอ ไม่ใช่ใบหน้าของเขาเอง แต่มันคือใบหน้าของผีที่กำลังจ้องมองจากในกล้อง เสียงเครื่องบันทึกเสียงของเจนที่ยังคงทำงานอยู่ เริ่มบันทึกเสียงที่ชัดเจนขึ้น เสียงร้องไห้ เสียงกรีดร้อง เสียงหัวเราะที่บิดเบี้ยว และเสียงโซ่เหล็กที่ลากไปตามพื้น มันเป็นเสียงของความสมมานที่ไม่เคยจางหายไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้ พวกเขาไม่รอช้าอีกต่อไป กันคว้าแขนปาล์มและวิน แล้ววิ่งสุดชีวิตไปตามทางเดินที่มืดมิด พวกเขาไม่รู้ว่าวิ่งไปทางไหน แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลัง พวกเขากำลังไล่ตามมาติดๆ เสียงฝีเท้าที่หนักอึ้งคล้ายคนลากของ และเสียงลมหายใจที่เย็นยะเยือกที่เป่ารดต้นคอ เมื่อมาถึงทางออก พวกเขาก็ต้องชะงัก ประตูเหล็กบานใหญ่ที่พวกเขาเข้ามาถูกปิดตายสนิท และจากด้านในของประตู มีเงาร่างผอมแห้งกำลังยืนจ้องมองออกมาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ความสิ้นหวังเข้าปกคลุมพวกเขา ทั้งสี่คนรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในกรงขัง ที่ไม่มีทางหนีพ้น กันรวบรวมสติทั้งหมด พยายามหาทางออกอื่นๆ แต่ดูเหมือนว่าทุกประตูและหน้าต่างถูกปิดตายทั้งหมด ราวกับมีบางเสียงร้องไห้ของปาล์มดังขึ้นเรื่อยๆ เจนพยายามสวดมนต์อย่างบ้าคลั่ง วินยืนพิงผนังด้วยความหวาดกลัวที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ส่วนกันเขากำลังจ้องมองไปยังเงาร่างที่ยืนอยู่ด้านหน้าประตู ที่ตอนนี้เริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ช้าๆ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านออกตามหาพวกเขา หลังจากที่ไม่กลับมา ชาวบ้านพบรถของพวกเขาจอดอยู่ที่ทางเข้าโรงพยาบาลร้าง แต่ไม่พบตัวกัน ปาล์ม วิน และเจนมีเพียงกล้องวิดีโอของกันที่ตกอยู่ข้างรถ และเมื่อเปิดดูภาพสุดท้ายที่บันทึกได้คือ ใบหน้าซีดเซียวที่ยิ้มเยาะอย่างชั่วร้าย ก่อนที่ภาพจะตัดไป โรงพยาบาลร้างบนเนิน เขายังคงตั้งตระหง่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ และเรื่องราวของนักศึกษา ทั้งสี่คนก็กลายเป็นตำนานบทใหม่ที่ถูกเล่าขานต่อกันมา ท่ามกลางเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้และเสียงกระซิบแผ่วๆที่ลอยมาจากเนินเขา